บทนำ เหตุผลที่ผมต้องรับนักเรียนที่ย้ายมาใหม่ ขอโทษครับ ยกโทษให้ผมด้วยครับ ผู้อำนวยการ ริก ท่านเซริกะ ณ ห้องผู้อำนวยการสถาบันสอนเวทมนต์แห่งจักรวรรดิอัลซาโน เกลนถูกเรียกให้มาที่นี่โดยทันทีที่เข้ามาในห้องเขาก็ทำท่ากระโดดตีลังกา หลังคุกเข่าอย่างงดงาม เซริกะกับผู้อำนวยการริกเห็นดังนั้นแล้วก็ได้แต่ทำหน้าอึ้งไปตามๆกัน เกลนทำอะไรของนายเนี่ยจู่ๆก็ มันเป็นแค่ความผิดพลาดเล็กน้อย ผมพลาดไปนิดเดียวจริงๆนะครับ ผมเข้าใจที่ท่านทั้งสองโมโห แต่ได้โปรดอภัยให้ผมด้วยขอร้องละครับ แล้วเกลนก็สารภาพบาปอย่างจริงจังต่อหน้าเซริกะกับริกที่มองหน้ากันยา ผมขอโทษจริงๆที่ใส่ปุ๋ยเวทมนต์ผิดชนิดทำให้ดอกคีฮาเรตอที่ปลูกไว้ในสวนสมุนไพรเช้าตายหมดเลย ผู้อำนวยการริกพูดกับเกลนที่รู้สึกผิดอย่างมากด้วยท่าทีสงบนิ่ง ฮ่าฮ่าเกลนกุ้งเงยหน้าขึ้นมาก่อนอย่าเข้าใจผิดที่พวกเราเรียกเทอมาวันนี้อาจารย์เวทมนต์ ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกนะเป็นเรื่องอื่นต่างหาก อ้าวเหรออย่างนั้นเหรอครับฮ่าฮ่าฮ่าอย่าทำให้ตกใจสิครับแหม เกลนถอนหายใจด้วยความโล่งอกแล้วลุกขึ้นยืน นั่นสินะครับ ก็เรื่องนั้นผมว่าผมน่าจะทำลายหลักฐานไปเรียบร้อยหมด แล้วก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมผู้อำนวยการ ถึงรู้ได้นอฮ่าฮ่าฮ่าเขาหัวเราะอย่างเริงรื่น โฮ่โฮ่โฮ่เกลนกุ้งนี้ช่างสะเพร่าจริงๆนะ ผู้อำนวยการเองก็หัวเราะอย่างเริงรื่นตามไปด้วยฮ่าฮ่าฮ่าทั้งสองหัวเราะให้กันแอละกันอยู่พักหนึ่ง เอาเป็นว่าเกลนกุ้งเธอถูกหักเงินเดือนนะ ว่าไงเป็นงั้นล่ะครับ ผู้อำนวยการพิพากษาโทษอย่างเริงรื่น ส่วนเกลนกุ้งศีรษะกรีดร้องเสียงดัง อีกโทษเอ๋ยถ้าโดนตัดเงินเดือนมากกว่านี้ อีกหน่อยผมอาจจะต้องจ่ายเงินเดือนให้กับสถาบันแทนก็ได้นะครับ เกลนได้แต่หลั่งน้ำตาพรากพรากเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่สมเหตุสมผลและไร้ซึ่งความปราณี ถ้ายังมีเงินเหลือจากที่ชนะการเดิมพันกับรุ่นพี่เฮออะไรสักอย่างใน เทศกาลประลองเวทเมื่อเดือนที่แล้วก็ดีสิ ยังไม่น่าโชว์ป่าเลี้ยงข้าวพวกนักเรียน เลยเฮีย โธ่ฉันนี่ช่างโง่มากมาย น่าสมเพชมากนายไม่รู้สึกสมเพชตัวเองบ้างเลยเหรอ เซริกะส่งสายตาเบื่อหน่ายใส่เกลนที่ทำคอตกด้วยสีหน้าเศร้าหมองอยู่ที่ กำแพงห้อง แต่ว่านะถ้าโดนหักเงินเดือนแล้วต้องอดครวญทุกครั้งแบบนี้ทำไมถึงไม่ คิดปรับปรุงท่าทีในการทำงานบ้างล่ะ เรื่องการสอนน่ะยังดีที่มีความตั้งใจ แต่ นอกจากนั้นแล้วนายน่าห่วยมาก ต้องมีสามัญสำนึกในฐานะนักเวทมนต์มากกว่า นอนะ สีหน้ารำคาญจริงๆ ครับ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 ไม่ได้ยินเลยครับ หรือถ้าจะทำเนียนก็ต้องทำให้เนียนจนถึงที่สุด เหมือนอย่างฉันคนนี้นาย นี่ชอบทำอะไรไม่รอบคอบอยู่เรื่อย ชีวิตนี้รับทราบแล้วครับ ท่านปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ผมควรเคารพนับถือตลอดทั้ง เกลนใช้มือทั้งสองจับมือเซริกะไว้แน่น พลางมองเซริกะด้วยดวงตาที่เปี่ยม ด้วยความชื่นชมและความเคารพนับถือ ทำไมฉันถึงได้จ้างคนพวกนี้มาทำงานนะ ผู้อำนวยการริกเบือนหน้าหนีฉากแสดงความรักอันงดงามระหว่างอาจารย์ กับลูกศิษย์แล้วมองออกไปยังนอกหน้าต่าง สิ่งที่เห็นนอกหน้าต่างนั้นคือทิวทัศน์อันคุ้นตาของสวนในสถาบันที่มี ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์และทิวทัศน์บ้านเรือนเก่าแก่ของเมืองเฟจิเตที่อยู่นอก รั้วรวมทั้งปราสาทลวงตาอันยิ่งใหญ่ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าแสนไกลปราสาท ลอยฟ้าเมลกาเลียสอ ว่าแต่จะเข้าเรื่องละนักเกลนคุงเรื่องที่จะคุยกับเธอก็คือเรื่องนักเรียนที่จะ ย้ายมาใหม่นะคุงได้ไหม มีนักเรียนจะย้ายมา เหรอครับ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ฉันขอฝากนักเรียนที่จะย้ายเข้าใหม่ไว้ที่ห้องของ เองของเกลน ตั้งแต่พรุ่งนี้เลยเหรอคือมันกระทันหันมากเลยนะครับ แถมย้ายเข้ามากลางคันแบบนี้มันก็น่าแปลกด้วย แต่เธอไม่มีสิทธิปฏิเสธหรอกนะ ผู้อำนวยการส่งของที่อยู่ในมือให้กับเกลนโดยการถลายไปบนโต๊ะทำงาน มันคือซองจดหมายทรงกระบอกซองหนึ่งที่ตราประทับครั้งถูกเปิดออกแล้ว มองดูที่ซองก็ไม่มีที่อยู่เขียนเอาไว้ ดูจากความหรูหราของหนังที่ใช้ในการเย็บซอง ส่งกระบอกนี้แล้วคนส่งคงไม่ได้ส่งผ่านทางไปรษณีย์แต่ใช้ให้คนที่ไว้ใจได้มาส่งที่ สถาบันโดยตรงนะแถมตราประทับครั้งนี้ใช่แบบเดียวกับที่ใช้ในกองกำลังของจักรวรรดิหรือเปล่า เกลนหยิบซองส่งกระบอกขึ้นมาเปิดฝาแล้วเอากระดาษหนังแกะแผ่นหนึ่ง ที่ม้วนอยู่ในนั้นมากางออกดูในกระดาษหนังแกะแผ่นนั้นมีหัวข้อสำคัญมากมาย เขียนเอาไว้ด้วยอักษรตัวเล็กๆและประทับตราทองคำเปลวรูปเหยี่ยวไว้ที่ท้าย กระดาษรูปเหยี่ยวเหรอก็หมายความว่าเป็นเอกสารราชการของจักรวรรดิที่ได้รับ การรับรองจากท่านจักรพรรดินีแถมระดับความลับยังตั้งไว้ซะสูงเชียว เดียวก่อน นี่มันเป็นเอกสารลับสุดยอดเกี่ยวกับการโอนย้ายบุคลากรของกองทัพไม่ใช่ เหรอครับเกลนเบิกตากว้างจ้องมองกระดาษหนังแกะแผ่นนั้นด้วยความตกตะลึง ใช่สรุปให้ฟังเลยก็ได้ว่าข้อความในนั้นเป็นคำสั่งบรรจุนักเรียนใหม่คราวนี้ ซึ่งเจาะจงมาเลยว่าให้อยู่ห้องที่เกลนลุงสอน มันเป็นคำสั่งโดยตรงจากรัฐบาล จักรวรรดิที่ผ่านการเห็นชอบจากท่านจักรพรรดินีแล้ว ไม่จริง มีนักเรียนย้ายมากระทันหันในช่วงเวลาที่ไม่ปกติ แถมยังสั่งให้ย้ายไปอยู่ห้อง ของตนด้วย ผู้อำนวยการ ครับนักเรียนที่จะย้ายมานี่คือ ก็น่าจะเป็นอย่างที่เธอคาดการไว้นั่นแหละ นักเรียนที่จะย้ายมาเป็นจอม เวทในกองกำลังอัศวินเวทมนต์แห่งราชสำนักที่ถูกส่งมาเพื่อคอยคุ้มกันเมียคง ถ้าได้เป็นเพื่อนร่วมห้องกันก็จะง่ายต่อการคุ้มกัน รัฐบาลกับทางกองกำลังคงคิด แบบนั้นลอเมียทิงเจล เป็นนักเรียนหญิงในห้องที่เกลนสอน เธอเป็นเด็กเรียนดีแต่นอกจากมนต์ ขาวแล้วก็ไม่ถนัดใช้เวทมนต์ในการต่อสู้จริงเท่าไหร่นัก มองโดยภาพรวมจึงถือว่ามี ผลการเรียนปานกลางถ้าไม่นับรูปร่างหน้าตาที่ดีเยี่ยมแล้วเธอคงเป็นแค่นักเรียน ธรรมดาที่ไม่มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษแต่ที่จริงแล้วเธอมีความลับซ่อนไว้หลายเรื่อง อย่างแรกคือเธอเป็นเจ้าหญิงที่สืบเชื้อสายโดยตรงจากราชวงศ์จักรวรรดิเอา ซาโนอย่างแท้จริง และอย่างที่สองคือนอกจากเป็นเจ้าหญิงแล้วเธอยังเป็นผู้เหนือ ธรรมชาติซึ่งคนในโลกนี้ยังเชื่อกันว่าเป็นทายาทปีศาจบ้าง เป็นปีศาจกลับชาติมา เกิดบ้างดังนั้นลูเมียจึงถูกปลดจากการเป็นรัชทายาทลำดับที่สองของราชวงศ์ จักรวรรดิเนื่องด้วยเหตุผลทางการเมืองหลากหลายประการ และโดนขับไล่ออก จากราชวงศ์ในที่สุด แถมอย่างที่สามคือเธอถูกตามล่าโดยสมาคมเวทมนต์ที่เรียกว่า สมาคม วิจัยภูมิปัญญาแห่งสวรรค์ กลุ่มก่อการร้ายที่เลวร้ายที่สุดซึ่งคอยเคลื่อนไหวอยู่ เบื้องหลังประวัติศาสตร์และมีความขัดแย้งอันนำไปสู่สงครามนองเลือดกับรัฐบาล จักรวรรดิมาโดยตลอด ความเหนือธรรมชาติของลูเมียทำให้เธอได้ชื่อว่า ผู้ขยายการเชื่อมต่อ เธอสามารถเพิ่มพลังเวทมนต์ให้แก่คนที่ตัวเองสัมผัสอยู่ได้ จริงอยู่ที่มันเป็นพลังประหลาดอันเหนือชั้น แต่ณเวลานี้ก็ไม่น่าเป็นพลังที่ สมาคมเวทมนต์อย่าง สมาคมวิจัยภูมิปัญญาแห่งสวรรค์ ต้องการอีกแล้วเพราะ ถ้าแค่จะเพิ่มพลังเวทมนต์อย่างเดียว ก็สามารถนำเทคโนโลยีเวทมนต์อันหลาก หลายในปัจจุบันมาประยุกต์ใช้แทนได้ ที่ดูน่าจะเป็นไปได้คงเป็นการนำสถานะความเป็นอดีตเจ้าหญิงของลูเมียไป ใช้ประโยชน์อะไรสักอย่างในทางการเมือง แต่การกระทำครั้งที่สองขององค์กรที่ว่า กลับไม่ได้สนใจเลยว่าลูเมียจะมีชีวิตหรือไม่ ดังนั้นความเป็นไปได้ที่จะนำไปใช้ ประโยชน์ในทางการเมืองนั้นจึงค่อนข้างต่ำ มีอะไรกับลูเมียกันแน่ สมาคมวิจัยภูมิปัญญาแห่งสวรรค์ ตามล่าตัวลูเมีย ด้วยจุดประสงค์อะไรยิ่งคิดก็ยิ่งสงสัย ถึงแม้จุดประสงค์จะยังคงเป็นปริศนา แต่สำหรับรัฐบาลจักรวรรดิแล้วทุก ฝ่ายต่างเห็นพ้องกันว่าจะยอมส่งตัวลูเมียให้กับ สมาคมวิจัยภูมิปัญญาแห่ง ถ้าองค์กรที่ว่าได้ตัวลูเมียไปก็คาดการได้เลยว่าจะมีเรื่อง สวรรค์ไปง่ายๆไม่ได้ ใหญ่เกิดขึ้นแน่นอน อย่างไรก็ตามครั้นจะคอยคุ้มกันอดีตเจ้าหญิงอย่างลูเมียเป็นพิเศษ ก็อาจ ทำให้เธอถูกจับตามองและมีความเสี่ยงที่จะทำให้ทั้งภายในและภายนอกจักรวรรดิ เกิดความวุ่นวายโกลาหลเนื่องจาก ผู้เหนือธรรมชาติที่มีเชื้อสายราชวงศ์อัน ศักดิ์สิทธิ์ถือเป็นระเบิดที่อาจทำลายรากเหง้าของจักรวรรดินี้ได้ สุดท้ายอุบายที่คิดขึ้นมาได้ก็คือส่งจอมเวทหัวกะทิจากกองกำลังอัศวิน เวทมนต์แห่งราชสำนักมายังสถาบันเพื่อคอยคุ้มกันลูเมียอย่างลับๆอะไร ทำนองนั้นกระมัง แบบนี้ก็อุ่นใจดีนะ อาจารย์เวทมนต์ไม่เอาไหนกับตานานปราสาทลอยฟ้า เกลนรู้สึกเช่นนั้นจากใจจริง ตัวเขาเองก็เคยเป็นหนึ่งในสมาชิกของที่นั่น จึงเข้าใจดีว่ากองกำลังอัศวิน เวทมนต์แห่งราชสำนักเป็นกลุ่มหัวกะทิที่รวมตัวของบรรดาจอมเวทอันดับต้นๆของจักรวรรดิบรรดาจอมเวทที่สังกัดอยู่เป็นคนขั้นเทพที่มีความแข็งแกร่งอันเหนือ ชั้นจนเหมาะที่จะเรียกว่ากลุ่มนอนสีเลยทีเดียว บางทีเกลนยังรู้สึกแปลกใจเลยว่า ทำไมนักเวทอ่อนหัดอย่างตนถึงได้เคยอยู่กับคนพวกนั้นได้ ตั้งแต่รู้ชัดว่าลูเมียถูก สมาคมวิจัยภูมิปัญญาแห่งสวรรค์ตามล่าอยู่เกลน ก็คอยใส่ใจรอบตัวเมียทุกวันพอได้รู้ว่ากองกำลังอัศวินเวทมนต์แห่งราชสำนัก จะส่งคนมาคอยคุ้มกันเขาจึงรู้สึกสบายใจขึ้นมาก ห้องของเกลนคงกำลังจะต้องไป ทัศนศึกษา ซึ่งเป็นวิชาบังคับของ นักเรียนปีที่สองด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับเกลนลุงเองแล้วนักเรียนที่ย้ายมาคราวนี้ ก็น่าจะเป็นตัวช่วยที่ไว้ใจได้นะ จริงไหม เป็นไปตามที่ริกพูดนั่นเป็นเรื่องที่ไม่อาจปฏิเสธ เข้าใจแล้วครับนักเรียนที่ย้ายมาคราวนี้ผมมาจากขอรับไว้ที่ห้องของผมด้วย ความยินดีครับเหรอดีมากเลย เมื่อได้คำตอบของเกลนริกก็พยักหน้าอย่างพึงพอใจ อ้อรายละเอียดเกี่ยวกับนักเรียนที่จะย้ายมามีเขียนเอาไว้ในเอกสารแล้ว ลองอ่านดูซะนะ รับทราบครับ เกลนดูเอกสารราชการที่อยู่ในมือแบบผ่านๆส่งมาจากกองกำลังอัศวินเวทมนต์แห่งราชสำนัก ถึงจะอย่างนั้นแต่ก็เป็น ภารกิจพิเศษคงเป็นคนในแผนกภารกิจพิเศษละมังกองกำลังอัศวินเวทมนต์แห่งราชสำนักถือเป็นแกนหลักในการต่อสู้ด้วย เวทมนต์และเป็นสัญลักษณ์ของกองกำลังแห่งจักรวรรดิ ในจำนวนนั้นมีแผนก พิเศษที่มีความลับสูงแผนกหนึ่งซึ่งทำหน้าที่คอยจัดการเหตุการณ์และคดีเกี่ยวกับ เวทมนต์โดยเฉพาะนั่นคือแผนกภารกิจพิเศษซึ่งเกลนเคยสังกัดอยู่นั่นเอง ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นคนที่ถนัดเวทมนต์ที่เหมาะกับภารกิจคุ้มกัน และต้องอยู่ในวัยที่ไม่แปลกที่จะเป็นนักเรียนด้วย จะใช่คริสตอฟที่ถูกขนานนามว่า สังฆราช หรือเปล่าถ้าได้หมอนั่นมาช่วยเราก็คงจะ เกลนมั่นใจในตัวคนที่น่าจะถูกส่งมาให้เป็นนักเรียนที่ย้ายมาและอ่าน เอกสารแบบผ่านผ่านต่อไปก็ รีแอลเรฟอร์ดชื่อนี้ถูกเขียนเอาไว้ตรงช่องชื่อนักเรียนที่จะย้ายมาเขารู้สึกเช่นนั้น ไม่ไหวเลย เกลนเบียงอสายตาไปจากเอกสารด้วยท่าทีเกินจริงพร้อมกับขอยีตา ฮ่าฮ่าท่าทางฉันคงจะเหนื่อยมากเอาการนะเนี่ย ถึงขั้นตาฝาดเห็นเป็นชื่อ ที่ไม่น่าเป็นไปได้มากที่สุดซะงั้น เกลนมองดูอีกครั้ง รีแอลเรฟอร์ดก็ยังรู้สึกว่ามีชื่อแบบนั้นเขียนเอาไว้อยู่ดี แย่แล้วเห็นภาพลวงตาอย่างจริงจังแล้ว หรือว่าเกิดอาการพิการทาง สายตาขึ้นรุนแรง หรือว่าฉันเป็นบ้าไปแล้วหรือเปล่า เกลนดูอีกครั้ง รีแอลเรฟอร์ดเดียวเดียวเกลนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาไว้ก่อนรีแอลเหรอรีแอลที่ถูกขนาน นามว่า รถถัง คนนั้นเนี่ยนะเป็นไปได้ยังไงหมายถึงรีแอลสาวน้อยที่สมองไม่ เคยมีความคิดหมูป่าจอมอาละวาดเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างโดยกำเนิด นางฟ้า หน้าใสหัวใจฟันดัดที่ติดอันดับเพื่อนร่วมงานที่ไม่อยากทำงานด้วยเป็นอันดับหนึ่ง ตลอดการคนนั้นนะเหรอ รีแอลที่ขึ้นชื่อเรื่องการทำลายแผนการประสานงานของ เพื่อนซับพังพินาศย่อยยับจนทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้ามีรีแอลก็ไม่มีความ หมายที่จะวางแผนคนนั้นนะเหรอ เกลนทำท่ายักไหล่โดยที่เหงื่อแตกกอพอลักฮ่าฮ่านี่มันมุกตลกอะไรกันการคุ้มกันเป็นภารกิจที่ละเอียดอ่อนไม่ใช่เหรอ จะให้รีแอลมารับภารกิจพิเศษที่ต้องใช้ความสามารถในการตัดสินใจขั้นสูงขนาดนี้ เนี่ยนะไม่มีทางหรอกฮ่าฮ่าฮ่า แผนกภารกิจพิเศษไม่ได้โง่ขนาดนั้นซะหน่อย แล้วก็ใช่ว่าคนจะไม่พอซะเมื่อไหร่ เกลนค่อยๆหรี่ตามองคำแต่ละคำตัวอักษรแต่ละตัวอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว รีแอลเรฟอร์ดไม่ว่าจะดูอย่างไรและไม่ว่าจะดูกี่ครั้งก็เห็นเป็นตัวอักษรที่เรียงกันแล้วอ่าน ได้ว่ารีแอลเรฟอร์ดเขาสงสัยว่านี่อาจจะเป็นการเล่นสลับอักษรอะไรสักอย่างแต่พยายามเรียง อักษรใหม่อย่างไรก็ไม่เป็นคำสักทีหรือมันจะเป็นกระดาษกลที่ต้องเอาไฟลนก่อน แต่ลองใช้ไฟแอร์ช็อกกอลนดูแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบนกระดาษ 66 99 เกลนเงียบไปพักใหญ่แล้วมองดูชื่อที่เขียนเอาไว้บนกระดาษหนัง ก่อนจะได้เผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้ายทารุณไร้ความปราณีไม่มี เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก่อนแล้วเสียงกรีดร้องของเกลนก็ดังกึกก้องไปทั่วห้องผู้อำนวยการ บทที่นักเรียนที่ย้ายมาพร้อมกับพายุในหัวของฉันมีความทรงจำสีขาว สีขาวที่สว่างจ้าจนตาพร่ามัวแม้ในตอนนี้ฉันก็ยังคงจำความรู้สึกในตอน นั้นได้อย่างชัดเจนน้ำแข็งความรู้สึกที่เหมือนกับปลาในทะเลสาบน้ำแข็งขั้วโลกเหนือถูกฝังในโลง ในวันนั้นเวลานั้นทั้งร่างกายและจิตใจของฉันค่อยๆตายลงอย่างช้าๆแฮกแฮกแฮกจำได้ว่าที่นั่นเป็นป่าที่ไหนสักแห่งที่มีต้นสนขึ้นกระจัดกระจายไปทั่ว สิ่งที่นึกขึ้นได้ทันทีคือความเหน็บหนาวที่ทิ่มแทงเข้าไปถึงกระดูก ไอเย็นที่ หนาวจับใจทำให้ลมหายใจกลายเป็นน้ำแข็งผิวหนังด้านชาไร้ความรู้สึกโลกภาย ใต้จุดเยือกแข็งนั้นปฏิเสธสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่จำได้ดีคือความขาวความขาวอันบริสุทธิ์ไร้สิ่งเจือปน ไม่ว่าจะเป็นยอดไม้ พุ่มไม้รวมไปถึงพื้นดินต่างถูกปกคลุมด้วยหิมะสีขาวสะท้อนแสงจ้าจนแสบตา โลกสีขาวโพลนช่างงดงามแต่ก็โหดร้ายเกล็ดหิมะโปรยปรายราวกับไร่รำลงมาจากฟ้าสร้างจุดสีขาวบางบางบดบัง ทั่วทัศนวิสัยย้อมโลกของฉันให้กลายเป็นสีขาวอย่างเยือกเย็น แฮกบแฮกฉันเดินฝ่าหิมะนุ่มนิ่มที่กองสูงถึงหัวเข่าไปอย่างไร้จุดหมาย ค่อยๆเดินช้าๆทีละก้าวทีละก้าวลากร่างที่หนักอึ้งราวกับก้อนตะกั่วไปโดยไม่มีแม้กระจิตกระใจจะปัดหิมะที่ กองบนศีรษะและไหล่ ทุ่งหิมะสีขาวบริสุทธิ์เปื้อนเปรอะไปด้วยสีแดงสดในทุกย่างก้าวที่เดิน มันเป็นเลือดที่ไหลออกมาไม่หยุดจากร่างกายของฉัน ทุกครั้งที่เลือดสีแดงสดประดับลงบนโลกสีขาว พลังชีวิตของฉันก็ค่อยๆไหลร่วงจากกลางไม่ต่างกับนาฬิกาทราย แอคอกอแฮกแฮกกออีก ความเงียบก้องอยู่ในแก้วหูมีเพียงเสียงเหยียบย่ำหิมะกับเสียงลมหายใจที่ แฝงไอร้อนคล้ายเปลวไฟเท่านั้นที่สะท้อนเข้ามาให้ได้ยิน แล้วไม่นานก็ทั้งเสียงและ ความร้อนก็หลอมละลายสลายไปกับหิมะกองหนา แขนขาไม่มีความรู้สึกแล้วขนาดความเจ็บปวดของบาดแผลจากการถูกฟัน ลึกที่ร่างกายก็ยังแทบไม่รู้สึก สัมผัสได้ชัดเจนว่าไฟชีวิตกำลังมอดดับลง ว่าแต่ว่าทำไมฉันถึงต้องพยายามดิ้นรนเอาตัวรอดอยู่อย่างนี้ ทำไมรู้ทั้งรู้ว่าอีกไม่นานก็ต้องตาย แต่กลับยังแหวกหิมะก้าวเดินต่อไป แอดอกอตัวฉันไม่เหลือ อะไรแล้วสักหน่อย ใช่แล้วตัวฉันไม่เหลืออะไรแล้วไม่มีทั้งเหตุผลและจุดหมายที่จะมีชีวิตอยู่ ต่อไปไม่มีแม้กระทั่งสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำ ฉันเคยเป็นนักกวาดล้างของสมาคมเวทมนต์แห่งหนึ่งซึ่งว่ากันตาม ตรงแล้วก็คือนักฆ่านั่นเององค์กรจับพี่ชายไว้เป็นตัวประกันแล้วสั่งให้ฉันเป็น นัก กวาดล้าง คอยฆ่าพวกที่แสดงความเป็นศัตรูต่อองค์กรเรื่อยมาเพื่อแลกกับชีวิตของ พี่ชายสำหรับฉันที่ไม่มีญาติพี่น้องแล้ว พี่ชายแสนใจดีคนนี้เป็นเพียงคนเดียวที่มี สายเลือดเดียวกันและเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน เพื่อพี่ชายคนนี้แล้วถึงแม้มือคู่นี้จะต้องแปดเปื้อนเป็นสีแดงขนาดไหน ก็ตามฉันก็จะ แต่พี่ชายซึ่งเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของฉันตายแล้ว ถูก ฆ่าไป พี่ชายไม่อยู่แล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นตัวฉันที่ฆ่าคนเรื่อยมา เพื่อพี่ชายคนนี้ก็ควรจะสาบสูญไป ด้วยหรือเปล่า ฉันคนนี้ที่ยอมให้มือคู่นี้แปดเปื้อนมาตลอดเพื่อพี่ชาย ไม่ควรมีชีวิตอยู่อีก ต่อไปแล้วหรือเปล่า แต่ถึงกระนั้นก็ยังหยุดก้าวไปข้างหน้าไม่ได้ ถึงแม้จะรู้ว่ากำลังเผชิญหน้ากับ ความตายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และถึงแม้จะรู้ว่ามันเปล่าประโยชน์ แต่ก็ยังหวังให้มี ปาฏิหาริย์อะไรสักอย่างจึงก้าวเดินต่อไป อาฉันมันช่างขี้โกงฉันมันคนดีจอมปลอม พูดว่าทำเพื่อพี่ชาย แต่สุดท้ายฉันก็แค่รักตัวเองแค่ใช้พี่ชายเป็นข้ออ้าง ปกป้องตนเองที่ทำบาปมาตลอดเนี่ยไม่มีทางที่พระเจ้าจะมอบปาฏิหาริย์ให้กับคนดีจอมปลอมแบบนี้หรอก อึกอักรู้ตัวอีกทีร่างที่ไร้ซึ่งเรี่ยวแรงของฉันก็ล้มลงไปนอนอยู่บนหิมะแสนเย็น ถึงจะดิ้นรนเพื่อลุกขึ้นยังไงก็ได้แค่ขยับมือไปเขี่ยหิมะอย่างน่าสมเพช อาจารย์เวทมนต์ไม่เอาไหนกับตานานปราสาทลอยฟ้า ร่างกายฉันไม่ยอมขยับอย่างที่ต้องการ ถึงขีดสุดแล้วตอนแรกโดนดีทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังจากนั้นก็ต้องหนีพร้อมกับต่อสู้กับคนขององค์กรที่ไล่ตามมาหลายต่อหลายครั้งจนทั่วทั้งตัว มีบาดแผลมากมายนับไม่ถ้วนว่ากันตามตรงแค่พาตัวเองหนีมาได้ถึงที่นี่ก็น่าจะ ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์แล้วการที่ล้มลงไปนอนบนหิมะแสนเย็นเฉียบทำให้ร่างกายของฉันมุ่งหน้าไปสู่ จุดจบอย่างรวดเร็วความร้อนค่อยๆออกไปจากร่างกาย พลังชีวิตรั่วไหลจากกลางอย่างรวดเร็ว เลือดไหลซึมเป็นรูปดอกไม้สีแดงสด บนทุ่งหิมะอึกอาฉันใช้แรงยึดเฮือกสุดท้ายพลิกตัวขึ้นนอนหงายแล้วยื่นมือซ้ายออกไป ราวกับจะเอื้อมไปคว้าท้องฟ้าโดยไม่ได้ตั้งใจและไม่มีความหมายใดๆข้อมือซ้ายที่สั่นอยู่นั้นมีกำไลซึ่งเป็นของคู่กันกับพี่ชายจำไม่ได้แล้วเหมือน กันว่าพี่ชายเคยให้ไว้ที่ไหนและเมื่อไหร่ นี่สักวันเรามาช่วยกันหาทางหนีออกจากองค์กร